ก็เป็นคำสั่งของผู้การสอบสวนกลางครับ
อืม ตรงนี้ผลการตรวจสอบของบชกเนี่ยได้มีได้รายงานมายังท่านบ้างหรือเปล่าครับ
ก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าหน่วยที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะผู้การตำรวจน้ำเป็นเบอร์หนึ่งของตำรวจน้ำเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับ
ครับ เพราะก่อนหน้านี้ตัวตัวท่านเองก็ก็เหมือนเหมือนให้การบ้านว่าทางบชกเนี่ยต้องกวาดบ้านตัวเองนะอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ตัวท่านเองพอใจผลผลการปฏิบัติของบชกที่ที่ออกมา
ก็ประสานงานกันตลอดครับผมก็รับรายงานการดำเนินการมาตลอด
นะครับ อืม
ครับ
ในส่วนเรื่องอื่นๆล่ะครับ ประเด็นอื่นๆ ในเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของคดีต่างๆล่ะครับ
ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้
เดี๋ยวจะเอากระบวนการนี้ออกมาแฉให้ ผมจับหมดอะนะไม่ต้องห่วง
อืม
ในเรื่องหมายจับเนี่ยค่ะ
มันจะต้องเป็นหมายจับในภาพรวมของคดีนี้ฮะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในส่วนไหนเนี่ย ก็ต้องถูกออกหมายจับทั้งหมดครับ
แต่ว่าที่เห็นว่าเสี่ยโจ้ถือสองสัญชาติด้วยเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบ
ผมเอามาดำเนินคดีหมดอะนะจะได้ตัวไม่ได้ตัวเดี๋ยวเป็นอีกเรื่อง แต่ว่ากระทำความผิดเนี่ยต้องถูกออกหมายจับแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
แล้วอย่างรักษาราชการตำรวจอ่าของผู้การตำรวจน้ำหลังจากเนี้ยค่ะจะต้องเข้ามารับนโยบายหรืออะไรหลังจากนี้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวให้เวลาเขาไปวางแผนการทำงานก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกเขามาพบอีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าจะเรียกเข้ามาพบได้ประมาณวันไหน
แต่เมื่อเช้าก็พบไปรอบแล้วครับ ก็ให้นโยบายไปแล้ว
ให้ไปยังไงบ้างคะเมื่อเช้า
ก็ชัดเจน ถ้าทำไม่ดีก็เปลี่ยนอีก ถ้าไปแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้ เก็บกวาดบ้านเองก็เปลี่ยนอีกตำรวจมีเยอะไม่เป็นไรหรอกครับ
อย่างในเรื่องทางบชกบอกว่าอ่าได้มีการแบบออกหนังสือไปแล้วค่ะ
คืองี้
แต่ว่าก็ยังไม่มีการเรียกเข้ามาพบเหมือนมีการขัดข้องอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะอย่าให้ผมให้การเลยเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะครับ
คิดว่าเรื่องนี้จะจบภายในปีนี้ไหมครับ
จบเลยครับ จบแน่นอน
ท่านคะจนถึงตอนนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างมากน้อยแค่ไหน
เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเนี่ย ขอเวลาให้คณะทำงานของท่านรองจรูญเกียรตินะครับ ให้เขาได้ทำงานให้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนเรื่องคดีเนี่ย ผมเอาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแน่นอนไม่ต้องห่วง
แต่เรื่องนี้มีไหมคะว่าอาจจะไปเจอตอเพราะว่าผลประโยชน์มันค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยแล้วกว่า
อะไรนะครับ
กว่าจะไปเจอตออะไรไหมคะเพราะว่าผล
ไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวหรอกครับ
เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ผมทำตามกฎหมายนะไม่ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะนะครับ เราทำยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ
ท่านในเรื่องการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เอาเห็นเขาจะไปกับกองทัพเรือไหมฮะ
ประมาณวันไหน
ผมไม่ทราบเลยครับ ครับใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่เขาไปติดต่อกันครับโอเคนะครับขอบคุณมาก
ครับผมโอเค
ครับ
แหมสนใจเรื่องนี้มากเลยนะ
มันมีวันนี้
มีอะไรสงสัยตลอดครับ